ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ การงานการเงินความรักเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวจะเจาะลึกให้ในเรื่องของความรักคนโสดคนมีคู่นะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่การงานก่อนเลยนะคะ การงานดินพฤษภกันย์มังกรนะคะธาตุดินแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานนะคะ King ถือดาบนะคะ The High Priestess นะคะ แล้วก็8ไม้นะคะ การงานนะคะ <laughs> มีผู้ใหญ่นะคะ อาจในองค์กรบางคนนะคะ ที่อาจจะจู้จี้จุกจิกบ้างนะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมบ้างนะคะ แต่ก็สามารถนะคะฝ่าฟันไปได้นะคะสำหรับนะคะคนที่ทำงานในบริษัทใหญ่ๆองค์กรนะคะ เดือนนี้มีคนที่จู้จี้จุกจิกมากนะคะในองค์กรนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายผู้ชายนะคะ และเจ้านายผู้หญิงนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ เคร่งเคร่งนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาต้องการนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีเกณฑ์ที่นะคะหงุดหงิดใจบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยความสามารถของเพื่อนๆนะคะ 8ไม้นะคะ สามารถผ่านไปได้อย่างฟลูๆเลยนะคะ ไม่สามารถมีใครนะคะ มาทำให้ตัวเพื่อนๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ เพลี่ยงพล้ำในหน้าที่การงานไปได้นะคะ งานลื่นไหลนะคะ ฟลูนะคะ เป็นไปอย่างใจที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูการเงินบ้างนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็โอ้ควีนถือดาบนะคะ แล้วก็ The World นะคะ การเงินนะคะอาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายไปกับการท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็มีโชคลาภเข้ามานะคะ เล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกันนะคะ มองว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องนะคะอุดรอยรั่วในเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์บ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะถึงจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายออกไปก็มีโชคลาภเข้ามานะคะเพิ่มเติมให้นะคะเล็กน้อยนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะสามารถ control ได้นะคะ complete ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะเรื่องการช้อปปิ้งออนไลน์ลดลงนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ถึงจะมีโชคลาภเข้ามาช่วยอยู่บ้างก็ตามนะคะ แต่ว่านะคะอยากให้เพื่อนๆ control นะคะได้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ความรักคนโสดนะคะห่างไกลกันธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่าคนโสดนะคะ อยากจะหนีจากปัญหาหรือเพิ่งมีปัญหากับแฟนมาก็เลยโสดนะคะ อยากหนีไปไกลอยากอยู่คนเดียวนะคะ ขอขยายหน่อย5ไม้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาขอคืนดีนะคะ คนที่โสดนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองโสดนานนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขากลับมาขอคืนดีนะคะ คุณจะหนีไปให้ไกลสุดโลกหล้าเขาก็จะตามหาคุณให้เจอนะคะ คนโสดนะคะนะคะโสดโสดไม่จริงนะคะ โสดแต่หัวใจไม่โสดนะคะ ตัวโสดแต่หัวใจไม่โสดนะคะ มีคนที่ยังรักยังเฝ้ารอที่จะได้กลับมาเจอกันกับเพื่อนๆชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรอยู่นะคะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะ เดี๋ยวเขาก็มาง้อนะคะ คนมีคู่ล่ะคะนะคะ The Emperor Ego มาเต็มนะคะ 1 ดาบนะคะ ถึงนะคะ บางคนนะคะมีเกณฑ์แต่งงานนะคะคบกันเป็นแฟนมานานแล้วมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะลงหลักปักฐานเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะคะ บางคนคบกับคนทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาหานะคะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ พูดถึงการมีครอบมีครัวอยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ The Emperor ไม่เป็นอีก The Emperor อีกต่อไป ไม่นิ่งไม่เงียบอีกต่อไปแล้วนะคะ <laughs> อาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดีนะคะ เรื่องการนะคะ เริ่มต้นครอบครัวใหม่อยู่เยอะเลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ โอ้ congratulation นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ขอดูไพ่นะคะคำแนะนำนะคะ ไพ่ The Romance Angel จะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับคนโสดก่อนแล้วก็คนมีคู่นะคะคำแนะนำท่านบอกว่าอะไรคะนะคะสำหรับคนโสดที่บางคนนะคะอาจจะมีปัญหานะคะ ท่านบอกว่า finance and careers นะคะ การเงินก็มีอุปสรรคนะคะ เป็นอุปสรรคต่อความรักครั้งนี้ได้เช่นกันนะคะ หรือเพื่อนๆสนใจในเรื่องการเงินมากกว่าความรักก็มีความเป็นไปได้สำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็ New Love เพื่อนๆจะได้เจอรักใหม่นะคะ บางคนนะคะเพิ่งเลิกกับใครมาได้ไม่นานเนี่ยนะคะ ก็มีแฟนใหม่คนนี้เข้ามา หนูบอกว่านะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะเป็นทั้งคนเก่ามาขอคืนดี แต่นะคะ ด้วยไพ่ The Romance Angel มันออกมาว่า New Love นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคะคนที่เพิ่งโสดเพิ่งเลิกลาหย่าละเพิ่งเลิกกันกับแฟนนะคะ หรือมีปัญหากันกับแฟนนะคะ อาจจะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะทำให้นะคะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะทำให้หัวใจชุ่มชื่นขึ้นมานะคะ อย่ามัวแต่สนใจเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าความรักใหม่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ขอดูคนมีคู่หน่อยนะคะ forgiving and learning นะคะไพ่แนะนำบอกว่าให้เพื่อนให้อภัยและเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ passion นะคะ ความรักครั้งนี้มี passion ต่อกันขออีกใบหนึ่งนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ใครบางคนที่รอคอยคนจากทางไกลนะคะ มีโอกาสมากๆที่จะได้มาเจอกันนะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์พูดถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ ครอบครัวนะคะ การแต่งงาน การ move ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งดาบสวมมงกุฎนะคะ Eight of Wands นะคะEight of Swords นะคะบางคนมีเกณฑ์ลงหลักปักฐานแต่งงานนะคะ พูดถึงอนาคตการ move ย้ายไปอยู่ด้วยกัน อันนี้คือชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ Energy ดีมากๆนะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้นะคะ